พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ดำไฮ่ดำนา
ตอนเที่ยงเที่ยงพี่น้องใกล้สิขึ้น
เที่ยงแล้วบ่
แม่นใกล้สิขึ้นเที่ยงพี่น้องเอ้ย
จักโมงเลย
ประมาณ 11 โมงกว่า
อ่า
นี่พี่น้องเอ้ยดำนาพี่น้อง
เฮ้ยล่ะสิเฮ็ดเส้นเฮาแค่ว่า11โมงป่ายแล้วยังขาดให้ใหญ่อยู่ บ่ายโมง
ไผอันนี่ สาวจอยบ่นี่ โอ้ยบ่จื้อพี่น้องเอ้ยบ่จื้อสาวจอยคิดว่าโจรพันหนา มาใส่หมวกใส่กรุ๊ปขากแค่ปันนี่
เป็นดำพี่น้อง
พี่น้องเอ้ย
เห็นแต่ลัง
ดำไห้ดำหน้าพี่น้องเห็นแต่ดำเห็นแต่
ทาง
หลังพี่น้องบางคนก็ว่าพิษเว่า
หัวหน้า
ยังก็ขอโทษขออภัย
จ้าดีจ้า
นี่คือ ผัวเจกับเราพี่น้องเอ้ยมาดำไห้ดำนา
ดีจ้าสวัสดีจ้ามาดำหน้าจ้า
ผัวเจ๊กับเราได้ใส่
โอ้
ผัวเจ๊จ่อย
ผัวสาวจอยโอ้ยว่าพิษอีกแล้วพี่น้องเอ้ยขอโทษ
จ้าแม่แล้ว
กับเรา
ขออภัยพี่น้องเอ้ย
จ้า
นี่ยังกับผัวเจ๊กับเรา
ผัวเช้าจ่อยพี่น้อง
โอ้ผัวสาวจอยซับพ่อสาวจอยจึงแนมเบิ่งเมื่อกี้นี่พี่น้องเอ้ย
สวัสดีพี่น้อง
ดำไห้ดำนาพี่น้อง
เอฟซีทุกคนในอยากเห็นผัวเช้าจ่อยคน
บรรยากาศพี่น้องเอ้ย
เก่าแล้ว
ตอนเที่ยง กะคือเก่านั่นแหละพี่น้อง ครึ้มฟ้าครึ้มฝนสิมา มาด้านนี้พี่น้อง เบาไข่เพิ่นไถนาพี่น้องเอ้ย ภาพบ่ชัดบ่คมก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง เขยหล่าเพิ่นคาดหน้าพี่น้องเอ้ย เพิ่นเร่งตอนท้ายพี่น้อง ก่อนสิขึ้นกินข้าวเพิ่นว่า รถไถสองคันพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ บ่าวไข่พี่น้อง ผัวน้องแคท เพิ่นก็มาไถนา ซอย ปู่บอยนั่นแหละหรือว่า แม่เฒ่าบ้านโนนสูง ภาพกับซีมันมืดก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อมันครึ้มฟ้าครึ้มฝน ฝนก็โปรยลงมาแน่แหละพี่น้องเอ้ย บ่าวขวัญกะ ยังพอได้ถ่ายได้ เพิ่นเมื่อยแห้งพี่น้องเอ้ย
ชีวิตชาวนากับแม่นี่แหละพี่น้องเอ้ย มันต้องมีเมื่อย
ลูกชาวไร่ชาวนาพี่น้องเอ้ย ถ้าบ่เฮ็ดก็บ่ได้ บ่เฮ็ดก็บ่ได้กินพี่น้อง เฮาต้องใช้รถไถสองคันพี่น้องเอ้ย ถ้าบ่ใช้สองคันกะ เฮาสิดำบ่ทันน่ะนะพี่น้องเอ้ย ต้องใช้สองคัน เนื่องจากว่าทีมงานเฮามาหลายคนมื้อนี้ ครบทีมพี่น้องเอ้ย อันนี้ยังบ่ครบพี่น้อง เพิ่นยังอยู่ตะกร้ากะ 10 ปลายกว่าคน ดำกะ 10 ปลายกว่าคน พี่น้อง เขยหล่าเพิ่น
มอส มอส ไปหาผู้สาวแก่สุด
ภาพก็บ่ชัดบ่คม ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย
เด้อพี่น้อง มาดำนา นำกัน
น้องเอิญพี่น้องเอ้ย ดำนา
FC น้องหมวย ฝากติดตามช่องเอิญด้วยเด้อ
ซ่องน้องเอิญพี่น้องเอ้ย
ขอบคุณ
เข้าไปเบิ่ง
ค่ะ
ไปชมกันได้พี่น้อง
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพี่น้อง
อย่าลืมกดหัวสิไคพี่น้องเอ้ย ที่แน่นอน น้องสาวหล่าเพิ่นไปหาแก่กล้ามาพี่น้องเอ้ย เพื่อสิให้เฮาแหละดำนาได้สบายๆ แม่นกล้าอยู่ไกล พี่น้อง มาฮอดนี่ก็ฝนสิตกแล้วได้พี่น้องเอ้ย มืดแฮงครึ้มแฮงเลยพี่น้อง ไปเบิ่งกันพี่น้องเอ้ยหน้าหน้า
สบายดีป้าลุงฝากติดตามซ่องน้องมิตรเด้อป้าลุง
พี่น้องเบิ่งใกล้ๆดู ว่าหน้าหน้าผู้ใดจะมาปาถิ่มจังซี่ ปาโถ ซ้ำมาเห็นแบบนี้พี่น้องเอ้ย จริงๆกะหน้าหน้าของบ่าวขวัญเองนี่แหละพี่น้องเอ้ย
ผ่าเว้าได้หยัดเขาบอกไปเกินเลย สบายดีป่ะลูก
เจ้พี่น้องเอ้ยจืดจนสิบ่ได้
สวัสดีค่ะพี่น้อง
จำจนสิบ่ได้พี่น้องเอ้ย
โอ้ยไม่พอเอาดากนี่บ่
นั่นเพิ่นว่า แทบจำเจ้สายแดกบ่ได้เพิ่นมาแบบแนวโจรพี่น้อง
ตะกี้เคยเห็นแต่ใส่สินมันบ่
แม่น
บ้านนี่แบกแนวเนาะ
ลองแล้วสินก็ลองแล้ว
เปลี่ยนแนวเพิ่นว่า
สินก็ล่างมาแล้วโลกะ ทั้งเย็นทั้งอันน่ะพี่น้องเอ้ย
ทั้งเย็นทั้งปี
มาบัดนี้มาแนวโจรเพิ่นว่าสิเป็นจังใด
แม่ จะอยากตายไปแนวจูนอึดอัด
อาจเพิ่นว่า
แล้วว่านาหน้าผู้ใดว่าเห็นหน้าสิลงตมนั่นแทนกะ บ่าวควันหอนโต <laughs> ค่ะบอกว่าเป็นหน้าหน้าตัวเอง
ภาพมันก็สิบ่ชัดบ่คมพี่น้องเอ้ยมันมืดแห้งมืดพ้น เดี๋ยวว่าโอ้ยบ่าวขวัญจะมาถ่ายมืดให้เบิ่งแท้ว่าซั่น บ่แม่นพี่น้องเอ้ยมันก็อยากให้แจ้งอยู่แต่ ตอนนี้พ้นกำลังสิมาพี่น้อง มืดครึ้ม
ขึ้นมาเลย
ครึ้มมาเลย
ฝากติดตามซ่องน้องมิตรเด้อ
ซ่องน้องมิดพี่น้องเอ้ย เขาเบิ่งเขาส้มกันได้
ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องจ้า บรรยากาศดีดี
พี่น้อง น้องสาวหลาเพิ่นมาเดียวเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
สวัสดีพี่น้อง
ดำหน้าคนเดียวเพิ่นว่า
เมาผู้เดียวพี่น้องเอ้ยไห้ไง
เมาผู้เดียวเบิ่งพี่น้องให้หน้า
น้ำก็น้ำอยู่ข้างกลางอีก
นี่พี่น้อง เพิ่นเมาคนเดียวเพิ่นว่ามื้อนี้ ขอจัดคนเดียวดำมือแรกเพิ่นว่า สิเป็นจังไดกะเบิ่งไว้นำกันเด้อพี่น้องเด้อ ภาพบ่สวยบ่งามก็อดสาเบิ่งไปนำกัน พี่น้องทางนั้น ฝนตกเลยพี่น้อง โอ้ เขยหล่าเพิ่นไถนาไล่ฝนพี่น้องเอ้ย ฝนกะตกมาแล้วพี่น้อง รถไถสองคัน เขยหล่าว่าบ่ไหวเมื่อย พี่น้อง ฝนตกเลยพี่น้องเอ้ย บ่าวขวัญก็สิลาคลิปแต่เพียงเท่านี้แหละพี่น้องเอ้ย ฝนตก บ๊ายบายพี่น้องเอ้ย พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง